การเมืองเนี่ยเราทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้วก็จะสร้างเด็กและเยาวชนเพราะเป็นเป้าหมายของมูลนิธิพัฒนาเยาวสตรีภาคเหนือแต่จริงๆเนี่ยเราพัฒนาทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าชื่อเริ่มต้นมันกำหนดไว้อย่างนั้นก็มีหลายท่านแนะนำบอกว่าเปลี่ยนเถอะท่านประจวบชัยสารนะเปลี่ยนเป็นรัฐมนตรีพัฒนามูลนิธิพัฒนาเยาวสตรีแห่งประเทศไทยได้ไหมแต่ว่าเรายังไม่มีเวลาไปจัดการด้านกฎหมายแต่ก็ทำงานให้ทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะค่ะ
ครับ ครับ แต่ก็มูลนิธิก็เป็นการที่บริหารทรัพย์เพื่อกิจการ
ใช่ค่ะ
ดังกล่าวนะครับไม่ใช่กิจการทางด้านการเมือง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะครับพระมูลนิธิก็จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
ถูกต้อง ค่ะ
เวลาไปจดมูลนิธิก็มูลนิธิใดที่เกี่ยวข้องการเมืองก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นในทิศทางที่เป็นอยู่ณขณะนี้ก็คือเรื่องที่เราจะสร้างเยาวชน
ก็ไม่ได้ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้มีความรู้ความสามารถในการพูดเพื่อสันติภาพ
ใช่ค่ะสร้างสันติสุข
แล้วในส่วนนี้มัน สันติสุขกับมันก็เกิดมากมายเอาเยาวชน
ค่ะ
มาอยู่ร่วมกันมาสรรสร้างในสิ่งที่ดีละทิ้งในสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่ไปติดยาเสพติดไม่ไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดีคุณประโยชน์มหาศาลเลยท่านผม
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> โครงการที่ดีนะคะเพราะว่าเราก็จัดกอล์ฟการกุศลทุกปีเลยตุลาคมนี้เราก็จะจัดกอล์ฟการกุศลระดมทุนเมื่อมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม
ครับ
นะคะยังไงก็จะได้บอกบุญกันต่อนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับรายการคนรู้จริงได้ใหม่ขอรับความขอบคุณจากดร.วิโชติวโนแล้วก็ดิฉันลดาวัลย์วงศรีวงศ์นะคะโชคดีมีความสุขได้บุญกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ